นี่เจอแล้ว มีหลายหอยเลยนะบ่อเนี้ย มีทั้งหอยเชอรี่ หอยกาบ หอยขม หอยเสียบ นี่ อันนี้หอยจุ๊บหอยขมนะ ตัวใหญ่นะคะ ตรงนี้ หอยกาบใช่ไหม ไม่ใช่หอยเสียบเนาะ ยาวๆอ่ะ
คืออะไร
มาเถอะปะไปฝนมาแล้วนะคะ กลับบ้านกัน เดี๋ยวเปียกนะคะ นี่นะคะ ยอดผักบุ้งที่เราได้เนาะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนโมจะให้ชมบรรยากาศระหว่างทางที่จะไปงมหอยนะคะ ดงที่เห็นเขียวๆนั้นคือมะละกอนะคะ เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ต้นสวยมากๆเลยค่ะ
เองตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ตาย
<laughs> วันนี้ โมพามาหาหอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเป้าหมายของเราจะเป็นหอยอะไร ต้องตามไปรับชมกันนะคะ ว่าจะได้หอยอะไรกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ อันนี้เป็นอีกแอ่งหนึ่งนะคะ แอ่งใหม่นะคะ ไม่ใช่แอ่งที่ไปหาวันนั้นนะ คนละที่กัน มืดนิดหนึ่งย้อนแสง ส่งหน่วย <laughs> หน้าลงไปดูก่อนนะคะ ลาดเราจะเป็นอย่างไร
หน่วยกล้าตาย
<laughs> ด่านหน้า
ข้อสี่บ่วะ
<laughs> ยังไม่ได้ลงเอาจะทอดก็ทอด
ตายอ่ะ
ลูกแรกได้แล้ว แสดงว่ามีหอยนะคะ หอยเสียบใช่ไหม
หอยขม
หอยขม หอยจูบ ลงน้ำแล้วนะคะ วันนี้ทีมงานมาไม่ครบนะ ก็จะเงียบเงียบนิดนึง <laughs> นี่เจอแล้ว มีหลายหอยเลยนะบ่อเนี้ย มีทั้งหอยเชอรี่ หอยกาบ หอยขม หอยเสียบ นี่ตัวเล็กหอยกาบ แต่ไม่เอา ตุ๊ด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  นี่ หุ้ย เยอะอยู่นะคะ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้นี่ไงแม่หอยขม
อันนี้หอยจุ๊บหอยขมเนาะ ตัวใหญ่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ่อใหม่นะคะ ไม่ใช่บ่อที่ไปวันนั้นนะ คนละที่กัน
เฮ้ยของหนูปะนะ ของหนูหรือเปล่า
หอยกาบใช่ไหมไม่ใช่หอยเสียบเนาะ ยาวๆอ่ะ
หอยกาบลิ้นมันจะแลบออกมา
อันเนี้ยมันแลบลิ้นออกมา
ก็นั่นแหละหอยกาบ
ดูดิ เยอะนะคะ แต่ว่าตัวอันนี้ตัวเล็กไม่เอานะคะ เลือกเอา เยอะอยู่นะเนี่ย หอยกาบไปให้ตา รับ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 
ตาเขาชอบเอาไปผัดกินตอนอยู่ไร่
นะ ดูดิ เลือกเอาตัวใหญ่ๆหอยกาบ อย่าเอาตัวเล็ก เยอะ เลือกได้นะคะวันนี้
วันนี้เรามีตัวเลือก
หอยเสียบ นี่ ตัวสวยนะ ไม่รู้นะว่าทางจังหวัดอื่นเรียกหอยอะไรเนาะ หอยลิงไหม ได้ยินเหมือนบางที่เขาก็เรียกหอยลิงหอยอะไร
เป็นบางที่
เออเรียกไม่เหมือนกันนะแต่ละจังหวัดแต่ว่าทางนี้ทาง ราชบุรีเรียกหอยเสียบนะคะ เพราะว่ามันเสียบอยู่กับเลนเนาะ เขาก็เลยเรียกหอยเสียบ นะคะ
รุ่นลูกมันเยอะจริงๆ
ควานมาเจอควานมาเจอหอยขมตัวใหญ่เห็นไหม
แสบหน้าแล้วอ่ะ
อย่าไปแหง่นเยอะดิลูก
หนูไม่ได้เงินเลย
สองตัวเห็นไหมอ่ะ
20
สองตัว20
ไปต่อ
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
หอยเชอรี่เมื่อกี้มันก็เหมือนหอยขมไม่ใช่เหรอ
ตัวไม่เหมือนกัน
โต๊ะตรงนี้น้ำเย็นจัง
น้ำเริ่มไอ้นี่ลงมาไกลขอบตลิ่งจะอุ่น
พอพี่ยอดเยี่ยวไว้
<laughs> ยอดทำน้ำอุ่นไว้
เอาพี่ยอดคนลงมาก่อนคนแรกอะ
โอ้หอยขมตัวใหญ่ตายเลยเหรอ
ตาย หมดอายุไง
หอยหมดอายุ
<laughs> หมดอายุ
นี่ตัวอ้วนดีมันตายเนาะ เนี่ยมันจะเสียบอยู่ที่ดี
พอน้ำลงแล้วหายยอด ไปเทียบ
มันลงไปเรื่อยนู่นนะมั้ง
สงสัย
หรือไม่งั้นก็ต้องมีใครมางมแหละ
ธรรมดานี่เต็มเลยนะรูปไป
หอยขมตัวใหญ่อะเนี่ย ว่าจะไม่เอาก็อดไม่ได้นะ เจอตัวใหญ่ <laughs> ต้องหิ้วกระป๋องไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวกระป๋องหนี โอ้นะคะฝั่งโน้นจะให้ดู มีคนหาปลาเยอะนะคะเห็นไหมคะ ฝั่งทางนู้น
ชอบนึกว่าหอย
ตัวอ้วนเห็นไหม เห็นไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่านะคะ ตัวห่างนะ แต่ว่าถ้าเจอก็ตัวใหญ่เนาะ ตัวอ้วนดีเหมือนกันนะคะ บัว <laughs> น้ำขึ้นฟองไม่ได้ตดนะ <laughs> น้ำฟองขึ้นวุ้ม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  น้ำไม่ลึกนะคะ ตรงนี้ไม่ถึงเอวนะ แต่ว่าตอนนี้นั่งนะคะ ต้องใช้มือควาน เจอหอยเชอรี่ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ <laughs> ลงไปนู่นละ ควานควาน
ตรงนี้ไอ้หอยไอ้นี่เต็มเลยอะ หอยอะไรไม่รู้อะ
ลูกมันใช่ไหม ไอ้คมปะ
ตูดแหลมเก็บเลย
หอยคัน
อยู่ตรงเนี้ยแต่กระจุก
หอยคันลูก
จะขันไหม
อย่าไปยุ่งกับมัน นี่ อันนี้หอยกาบ ตัวแบนๆ เอาหอยตาย จะลูกน้ำ
ตรงนี้ไม่ค่อยมี
หอยกาบ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เสียบอยู่กับดิน
จกเข้าไปในขี้โคลน
ตัวเล็กอะ ปล่อยไว้ก่อน มาตัวพอดีพอดี โอ้ นี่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  อยู่ในดินอะ นี่นี่นี่ เจอทีก็ตื่นเต้น ต้องใช้สัมผัสที่6ค่ะ ใช้ควาน นี่ค่ะ เขาจะเสียบอยู่กับดินนะ หญ้าอ่อนเนี่ยดูลูกวัวตัวเล็กๆเต็มเลย วัวเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะฝูงย่อยเลย กินหญ้ากันอยู่ข้าง เขื่อน สองตัวเลย นก หนูคุยกับนก ตัวเล็กตัวไม่ค่อยใหญ่ หอยค่ะหอย วันนี้หอยไม่เยอะ ห่างตัวมากเลยอะหรือว่ามันเป็นเพราะเรา มาช้าก็ไม่รู้นะมาตอนเที่ยงเลยเนาะแดดมันร้อนหอยมันเลยลงน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็พอได้นะคะ ต้องลงมาตรงที่น้ำเย็นๆเนี่ย โคลน ขี้โคลน บุ๋มบุ๋มบุ๋ม หอยเสียบ ตัวเล็ก ไม่เจอหอยเชอรี่อีกแล้ว ตัวใหญ่ เอาไปจี่หอย หอยกาบ <laughs> ตัวเล็ก นี่นะคะ เราเปลี่ยนที่หาใหม่นะคะ ตรงเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีหอย มาตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ แต่ที่รู้นะคะ เจอผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บ
เปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับเมื่อกี้
<laughs> เจอผักบุ้งค่ะตรงนู้น เดี๋ยวจะเก็บไปด้วย เห็นแล้ว ลองงมหอยก่อนนะคะ แล้วก็ฝนเหมือนฝนจะตกนะ แบตตอนนี้เหลือไม่เยอะนะคะ อาจจะถ่ายให้ดูได้นิดเดียวเนาะ ถ้าถ่ายได้ไม่เยอะหรือว่าไง เดี๋ยวไปอัปเดตที่บ้านนะคะ เก็บผักบุ้งนะคะ ยอดแดงๆ นี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเที่ยวนะคะ มาแล้ว ถอยได้น้อยเก็บผักบุ้งเลย <laughs> เอาไปกินกับส้มตำ ยอดสวยนะเห็นไหม เลือกเอาเนาะ <laughs> อย่าโฟกัสไปที่เล็บนะคะ เพราะว่าเล็บเพิ่งงมหอยมาเล็บดำ โอ้ยอด เยอะนะคะเห็นไหม นู่นเขียวๆ นี่ เลือกเอายอดอวบๆ แกงส้มอร่อยนะคะ สวยไหม นี่ค่ะ เยอะแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว ยอดสวย นี่นะคะเลือกเอาเนาะยอดสวยๆ โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งมัน ผักบุ้งแดงนะคะ ได้แล้ว1 กรัม <laughs>
ยอดสวยดีเหมือนกันนะคะ เรื่อยๆเนาะ เก็บก็เก็บ ปลอดสารพิษนะคะ แถมฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์ <laughs> เยอะมาก เห็นไหมคะยอดสวยๆเนาะ นี่ ผักบุ้งนะคะ Glory Morning this one ยิ่งเก็บยิ่งยอดสวย
ขึ้นปอกนะ
ไปเรื่อย กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ เหนื่อยมาคะเนี่ย ยอดสวยนะ บุ้งแดง
เนี่ยผักบุ้งเนี่ยกรอบ
อร่อยใช่ไหม
ยอด กรอบ
หากินยากเนาะ นั่นแหละเองก็ออกปูไปแล้วกัน ข้าก็ออกผักบุ้งไง
โอ้
น่ะ ยอดเต็มเลย เก็บไปแบ่งกันเนี่ยที่บ้าน
นี่ถ้าเป็นบ้านยีนันนะ
ไม่เหลือฮะ
ไม่มีงอกที่ว่าจะมางอกอีกพันไม่มีทาง
ทีนี้
เมื่อวานซื้อเส้นลวง
เป็นม่วงเลยเหรอ
เส้นลวง
อ๋อน้ำจิ้มม่วง
คืออะไร
มาแล้ว
ไปเถอะไป เดี๋ยวมันจะไม่รอด
ว่า
ไปฝนมาแล้วนะคะ กลับบ้านกัน เดี๋ยวเปียกนะคะ นี่นะคะ ยอดผักบุ้งที่เราได้เนาะ
นี่ค่ะผักบุ้ง เยอะ นี่นะคะ หอยที่เราได้มาวันนี้ ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะ เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหมคะ หอยเสียบนะคะ อันนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้เปลือกขาวๆนี่คือหอยกาบนะ ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ ครึ่งกระป๋องค่ะ เดี๋ยวจะต้มแล้วก็แกะเอาตัวออกมานะคะ แล้วก็เอาไป ผัดชาค่ะ แซ่บๆน้ำกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ แล้วก็ฤดูล่าเห็ดกำลังจะมานะคะ เดี๋ยวโมจะพาทุกคนไปหาเห็ดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ